สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีรอบดึกนะคะ วันนี้มาดึกเลย เพราะว่ามันนี้ไปหาเห็ดแล้วเมื่อยนะคะ เมื่อยแล้วก็เลยสลบสลายตื่นมาห้าโมงแรงวันนี้พาพี่น้องกินส้มตำปูปลาร้านะคะ ต้มลูกชิ้นอร่อยอร่อย หอยหอมที่เหลือผักก็เยอะแยะนะคะ มีผักกระแยงนำจ้ะไปหามา แล้วก็องุ่นใส่มัดคัดนะคะ มาเริ่มมาแซวน้ำบายน้ำคือเป็นสีจงลงนะน้ำอาจสิไหลมาจากการล้างผักหรือเปล่าเนาะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันเลยอืมบอกได้คำเดียวไปแซ่บไปแซ่บแซ่บพี่น้องมาได้จ้ะอืมเดี๋ยวก่อนเอาเอามันเหลือรอบก่อนนะคะเนี่ย ก็เลยมากินมันหมดเสียดายกระถินสิบบาท หลายแฮงได้กินสองรอบ ปลาแซลมอนก็มีอยู่นะ แต่เอาไว้สองฟิต ไม่ได้เอามากินผักเนียงกินกับส้มตำอร่อยมากนะคะอืมอืมหอม หอม อร่อยอืมมังหุงนี่คือกรอบแห้งหมากงูเงี้ยว เอาละ สองบาทห้าสิบ สี่อัน สิบบาทไอเห็นแม่บาวแดงประเทศเนาะประเทศขาย กำละแปดบาทเนาะ จะส่งขายนะ เพิ่นว่ากับลูกเพิ่นม่วนม่วนในแม่บาวแดงนะ ว่าม่วนนะนะ ขอ ขออนุญาตว่าหอนหน่อยนะจ๊ะเด้อ ว่าม่วนแรง ลูกชายกะมารักเนาะ น้องหมวยก็เป็นตะแพงสมกันอยู่จ้ะ พยากินหอยหอมอ่ะ ไปสั่งทางเพจเพิ่นได้เด้อไอ้บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นขายหรือบ่ แต่เพิ่นเคยขาย ลูกชิ้น สุบลูกชิ้น ไม่อยากซดน้ำหลายพี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงหลายเนาะส้มตำคือกันแต่ก่อนโอ้ยมาขนาดได้ซดน้ำ ผักนี้นะอยากกินส้มตำกุ้งสดยังไม่กล้ากินเลยพี่น้องเอ้ย เว้นเว้นไปก่อน แบบ ส้มตำ ร้านไอทิพย์ด้วยจ้ะอยู่หน้าร้านน้องใหม่ สาขากุสุมา อืม มื้อนี้ได้เฮ็ดหลายเลย แต่ว่าไปให้แม่นะคะ แม่ตำป่น เพิ่นก็สิแบ่งไปกินมื้อเช้า แล้วก็ลงวัดนะคะ ได้บุญ เสียดายสิทิมกันได้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่ทิมละอายนะ นี่นะ ซื้อมาแพงคุมื้อนี้ ของแพง เริ่มแบบ เห็นค่าข้าวของ ย้อนว่าหยัง เศรษฐกิจนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีหลี เริ่มอยากรู้จักประหยัด สวัสดีก่อน แล้ว คนเฮามันรู้จักประหยัดกันตอนไหนแบบตอนที่หากินด้วยตัวเองนี่แหละ อีหยังก็เริ่มสิคิดแล้ว โอ้ คือแพงแท้ อีหยังแบบนี้นะ แต่ก่อนว่า ซื้อหมดแหละ อยากกินหยังซื้อหมด บ่มีคำว่าแพง คุมื้อนี้ทุเรียนแค่แบบว่าเจ็ดแปดร้อยก็ยังขึ้นแล้วขึ้นอีก ไปเห็นดราม่า ดราม่าทุเรียนน่ะไหม แม่ค้าปากแจ๋วมาก สื่อบอกว่า สื่อออกได้เลยว่า เจ้าของมันเป็นคนแนวไหน อีหลีเลย ว่าแบบ อยากได้ของดีทำไมไม่ซื้อราคาละห้าร้อยเก้าสิบ ราคาละพันห้าได้ของดีแน่นอน เงินมันบ่ฮอดไง มันบ่พี่น้อง ไพ่สิบ่อยากกินของดี แม่นบ่ คนในโลกนี้จะกินของดีหมดแหละ ไม่ว่าใคร แต่ว่าเงินในกระเป๋าเรานะมันมีไหม มันไม่มีไง ทำยังไง ก็แค่เราอยากกิน บางครั้งอะร้อยหนึ่งอะร้อยห้าสิบมันก็แพงสำหรับเราใช่ไหม เอ้ยดีเดี๋ยวพี่น้องเขาก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเขาว่าแม่แบบ สิแบบเอาแต่แบบว่าเจ้าเจ้าของเป็นอยู่นะว่าเจ้าของเออ อาจจะมีฐานะดีกว่าเราอย่างเงี้ย อืม แม่นบ่ ถ้าเรามี เรามีปัญญาแค่นี้อ่ะ ก็กินได้เท่านี้อ่ะ ให้เราทำยังไงเราอยากกินได้เยอะกว่านั้นอยู่แต่เราไม่มีปัญญา อืม บ่มีว่าสิไปขอโทษหรือว่าหยังมันเว้าแบบไลฟ์สดแบบใส่อารมณ์อ่ะ ไอ้เป็นแม่ค้าเนี่ยไอ้ก็เข้าใจนะทุกคน อืม ใจเขาใจเฮาอยู่ในโลกใบนี้มันจังน่าอยู่ บ่แม่นแบบ สิเอาเจ้าของเป็นแกนกลางอะนะมันก็บ่แม่นเนาะ ไผสิบ่อยากกินของดีอะเห็นแล้วว่าโอ้ยว่ะอะไรสงสาร อืม ไม่ใช่สงสารอันนี้นะ ไม่ใช่สงสาร แม่ค้านะสงสารคนซื้อที่เจอแม่ค้าแบบนี้ มักแท้ๆต้นหอมเนี่ย อืมแบบ ขนมจีนสองหัว กินพออยากพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแบบ เวอร์เวอร์ขึ้นแต่ก่อนแล้ว อิ่มละล้างปากก่อนนะสดก่อนถอดอีกจังหน่อยเด้อแซ่บแท้ๆน้ำซุปนี่ก็ได้ อืม ได้กัน ปิดท้ายกับองุ่น องุ่นนี่ก็กินหลายไม่ได้น้ำตาลหลายหลาย คู่มือเนี่ยแต่ก่อนเนาะก่อนนอนอ่ะ อาจจะชอบดูรายการโหนกระแส เบิ้งไล่เบิ้งมัด ไม่ว่า เรื่องอะไร ไล่เบิ้งมัดอะนะ กฎมงกฎหมายเรื่องผัวเมียตีกันจังนั้นจังนี้ คู่มือเนี่ย เบิ่งอย่างแบบ ให้จังใดไขมันจะไม่พอกตับทำยังไงถึงแบบนั่นนี่นะของหมอหนึ่งกับหมอท็อปอะนะ มันก็เด้งขึ้นเรื่อยๆก็เบิ่งเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย